โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ มาเจออาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรในช่อง YouTube Channel แล้วก็เพจ yasothara นะคะ Y A S O T H A R A นะคะ ซึ่งเพจนี้นะคะที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะมี keyword อยู่หลายตัว ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ การนำเสนอนะคะ เหรียญพระบ้านๆนะคะ ในแถบ อีสานใต้นะคะ พระเกจิอาจารย์ พระเถราจารย์ ตลอดจนถึงรูปหล่อนะคะ รูปลอยองค์นะคะ พระผงนะคะที่มีเนาะ ไม่ว่าแต่เป็นพระเหรียญพระผงต่างๆนะคะ ก็จะนำ เสนอผ่านช่องทาง yasothara เพจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น ลงทาง YouTube นะคะ ให้เป็น record ต่อไป ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอนะคะ บทความทางวิชาการ ผลงานทางวิชาการนะคะ แล้วก็งานวิจัยนะคะ งานหนังสืองานตำรา แล้วก็การบรรยายงานวิชาการหรือการ บรรยายตามโครงการต่างๆนะคะ ที่เป็นกิจกรรม นะคะ โดยหลักของ ตัวอาจารย์เองนะคะ อาจารย์ก็จะลงทางเพจเพื่อให้มีการติดตาม เพื่อให้เห็นว่าแต่ละครั้งแต่ละวันนั้นนะคะ อาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะ มีไลฟ์สไตล์อย่างไรนะคะ พากินพาเที่ยวพาชม พาไปเที่ยวปราสาทต่างๆ ตลอดจนถึงมาไลฟ์สด ของพระนะคะ นี่แหละนะคะ อาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ อาจารย์ yasothara อยู่จังหวัดสุรินทร์ โดยส่วนมากก็จะอยู่ในแถบของหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ หลวงปู่สามอกินจโนนะคะ หลวงปู่เหอุปกัมโม หรือหลวงปู่บุญทรงนะคะ ตลอดจนถึงหลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่เจียมอติชโยนะคะ แล้วก็ หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ สายกรรมฐานนะคะ หลายรูปหลายองค์นะคะ ที่มาจำพรรษาแล้วก็มาปักหลักอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ นะคะ วันนี้ก็อาจารย์มี เหรียญพระนะคะที่ได้รับนะคะ มาสวยๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ อตุโลนะคะ จัดสร้างโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ เนื่องในงานทอดกฐินพระราชทานนะคะ ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ นี่คือองค์นี้นะคะ สี่องค์นี้แท้ประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อาจารย์เกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก่อนตั้ง หก ปีเนาะ ก่อนตั้ง หก ปี จัดสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ จำนวน หนึ่งหมื่น องค์เท่านั้นนะคะ เท่าที่มีก็คือเนื้อทองแดงชนิดเดียวเท่านั้นใน ใน ในการจัดสร้างโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะทีนี้เรามาดูกันเนาะ เรามาดูกันว่าสี่เหรียญที่อาจารย์ได้มาเนี้ยนะคะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรอันนี้เราก็แกะให้เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะอันนี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะคะได้จาก ในของคนในพื้นที่นะคะที่เก็บมานานนะคะซึ่งมาปล่อยให้อาจารย์เนี่ยนะคะจำนวน สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญพร้อมกันเลยนะคะอาจารย์ก็ รับเช่ามาเมื่อวานนี้เองนะคะเอามาเก็บไว้เพราะว่าสวยๆของแท้ๆเนี่ยหายากต่อไป นะคะอาจารย์เพิ่งอายุสามสิบนะคะต่อไปอีกห้าปีสิบปีนะคะยี่สิบปีก็จะมีการหามากขึ้นเพราะว่าทรัพยากรเริ่มลดน้อยลงนะคะแต่ผู้คนเนี่ยเกิดขึ้นมากมายแน่นอนอยู่แล้วว่าลูกหลาน ลูกหลานของเมืองสุรินทร์นะคะไม่ว่าแต่แถบอีสานใต้หรือว่าเซียนพระต่างๆก็จะเกิดการหานะคะก็จะเกิดการขวนขวายหาเหรียญเหล่านี้นะคะอย่างมากมายเพื่อเอาไว้มาครอบครองนะคะอันนี้เรามาดูนะคะอันนี้แท้ๆเนาะ อันนี้แท้ๆหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะของแท้ๆจะเป็นอย่างนี้เนาะ ค่ะ ฮะข้างหลังนะชัดไหมเอ่ย อืมข้างหลังนะคะก็จะเขียนว่ากฐินพระราชทานกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะสองห้า สองหนึ่งนะคะวัดบูรพารามสุรินทร์นะคะวัดบูรพารามสุรินทร์เนาะ ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะอันนี้อาจารย์มีทั้งหมด สี่เหรียญด้วยกันเนาะ อาจารย์มีทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกันนะคะอันนี้เหรียญแรกเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สองมาดูเหรียญที่สองสิสวยไหมเอ่ย อ่าก็จะใส่เก็บพระไว้นี่ก็จะใส่ด้วยซองแบบนี้แล้วก็ซีลเอาไว้ดีๆนะคะเพื่อหนึ่งป้องกัน ป้องกันการกระแทกการหยิบจับกันต่างๆนะซึ่งอาจจะทำให้ เนื้อของพระเนี่ยนะคะอาจจะมีรอยหรืออาจจะไม่อยู่ในสภาพเดิมนะคะไม่มากก็น้อยดังนั้นก็ต้องมีวิธีในการเก็บพระนะคะขั้นพื้นฐานเนาะอันนี้สวยนะคะ อันนี้สวยเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะคะมาแบบไหนก็แบบนั้นเลยเนาะ เก็บไว้ตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะอาจารย์เกิดสองห้าสองเจ็ดสมัยนั้นอาจารย์เนี่ยแทบจะยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะคะจนมาทุกวันเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งเห็นว่าที่เก็บแบบสวยๆเนี่ย นะที่เก็บแบบสวยๆนี่ก็มีด้วยนะคะ อ่า อันนี้ใครสนใจนะ ใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไป เอาไปเข้า เอาไปเข้ากรอบเอาไว้นะฮะ เพื่อให้รักษาเนื้อเอาไว้นะ อืม นะ ใครสนใจนะคะ ในด้านของประสบการณ์ ไม่ว่าแต่หลวงปู่ดุลรุ่นใดก็ตามเนาะ ที่ผ่านพิธีการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ แล้วก็ได้รับการอนุญาตนะคะ จากหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั่นหมายถึงว่าท่านมีความเมตตา <coughs> นะคะ ต่อผู้จัดสร้าง แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ในการรวบรวม ปัจจัยต่างๆ เพื่อ สร้างอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ดังนั้นการอธิษฐานจิตนะคะของหลวงปู่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยความ เมตตาธรรม ดังนั้น ที่เราได้รู้ๆกันนะก็คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เมื่อ มีการอธิษฐานจิตนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็เกิดการแสวงหา เพราะว่าเหรียญนี้มีทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง อย่างน้อยอยู่กับอาจารย์สี่เหรียญ นะ สี่เหรียญอีกประมาณ เก้าพัน กว่าเหรียญนั้นเราไม่รู้ว่าอยู่กับใครบ้าง อาจจะสูญสลายไปบ้าง ตกดงตกดินบ้าง อยู่กับคนบ้าง เก็บซวยบ้าง เก็บขี้เหร่บ้าง แต่ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะคะ ที่ปรากฏเป็นเนื้อทองแดงอย่างเดียวที่ปรากฏในหนังสือหลวงปู่ดุลอตุโล อันนี้เหรียญนี้สวยนะคะ อันนี้เหรียญนี้สวยมากนะ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย จะเป็นของอาจารย์ yasothara จริงเปล่านะ อาจจะ โมเมเอาก็ได้นะ อา อาจจะโมเมเอาก็ได้ ดังนั้นอาจารย์เวลาถ่ายคลิป อาจารย์ก็เลยไปเลือกเอากล้องที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ ให้เห็น หน้ากันจะๆเลยว่าเนี่ยเจ้าของอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เจ้าของอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ผ่านการใช้นะคะ ให้ได้เห็นทั้งหน้าของอาจารย์ไปด้วย แล้วก็เห็นเหรียญพระไปด้วยนะคะ จะได้โอเคเนาะ โอเคนะคะ นี่อันนี้ไม่ผ่านการใช้เลยทุกเหรียญทั้งหมดสี่เหรียญสวยงามมากนะคะ มี บารมีมีประสบการณ์เหมาะแก่ข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนหรือคนเดินทางตลอดจนถึงลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะได้รับประสบการณ์ไม่ว่าแต่ ทางอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เรื่องรถเรือ เรือรถหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ ความเมตตามหานิยมหรือการเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ ผู้คนก็ที่มีองค์หลวงปู่อยู่ก็ได้อธิษฐานนะคะ ขอเมตตาธรรมของท่านคุ้มครองรักษา ก็ปรากฏว่าได้มาเล่าสู่กันฟังนะว่าประสบพบเจอปรากฏการณ์สิ่งเหนือธรรมชาติอย่างไร บางคนก็ตกงานนะ อธิษฐานจิตต่อองค์ท่านก็ ก็มี งานมีเงินเข้ามาได้ทำนู่นทำนี่จนสามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะจนมีความ สะดวกสบายนะคะจากคนที่ไม่มีอะไรเลย นะคะจากคนที่ตกต่ำมากก็กลายมาเป็นคนที่พอได้จับเงินหมื่นเงินแสนแต่ไปถึงเงินล้านได้แล้วก็จากนั้นก็มามีรถมีเรือทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพก็ ร่ำรวยกันหลายคนอันนี้ก็คือบารมีของหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ นะบารมีของหลวงปู่ดุลอตุโล นะฮะที่ ทำให้ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าต้องเดินทางไปต่างพื้นที่นะคะยามกลางค่ำกลางคืนนะปืนผาหน้าไม้ต่างๆนะ เหล่านี้นะคะ ดังนั้นพลังจิตหรือการอธิษฐานจิตของพระอรหันต์หรือ พระอริย สงฆ์เนี่ยที่อธิษฐานเนี่ยล้วนแล้วแต่ ป้องกันมีพุทธคุณร้อยแปดเนาะถ้าพูดไปนะมันไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนะเป็นพุทธคุณร้อยแปดเลยนะฮะ ตอนนี้มันก็ ในปัจจุบันก็มีคนแสวงหาแล้วก็มีคน อยากได้ของแท้นะคะซึ่ง ของแท้ในทุกๆวันเนี่ยนะคะก็มีมูลค่าโดยเฉพาะถ้าไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ยนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของพระเขาก็ต่อรองได้เนาะ เพราะว่าเขาเก็บมาดีเขาเก็บมาสวยแล้วก็ระยะเวลามันก็นานหลายปีอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนลักษณะว่า คนอยากได้เขาก็อยากได้สวยๆเนาะบางทีเขาอาจจะไปเลี่ยมทองใส่กรอบทองเพื่อ เอาไว้เป็นมรดกของ ลูกหลานเขาเวลาลูกหลานเขาติดราชการทหารหรือเอาไว้ให้เป็นรางวัลนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาบรรจุข้าราชการอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะไม่ว่าแต่ในมหาลัยไม่ว่าแต่เป็นนายอำเภอปลัดไม่ว่าแต่จะเป็นอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล ต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ล้วนแล้วแต่ แต่ละจังหวัดที่เวียนเข้ามาเป็นผู้ว่าอยู่ที่นี่เขาก็ต้องมีหลวงปู่นะติดเนื้อติดตัวไปนะฮะก็ได้ยินกิตติศัพท์ขององค์ท่านแล้วก็ได้ยินประสบการณ์หลายๆท่านนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกิดการแสวงหานะตอนนี้ก็อาจจะเป็นการแสวงหา ของแท้นะคะเหรียญที่ถึงนะคะรุ่นใดก็ได้นะคะบางทีอาจารย์ก็ได้ยินมาเขาบอกว่ารุ่นอะไรก็ได้นะขอให้แต่ถึงหลวงปู่นะแล้วก็ลูกเขาติดพยาบาลลูกเขาติดข้าราชการเอออยากเอาไว้ให้ลูกนะเลี่ยมคอใส่ไว้ในคอเพราะต้องขับรถขับเรือเดินทางไปไกลนะก็รู้สึก รู้สึกคลายความเป็นห่วงลงบ้างเขาก็เห็นประสบการณ์ของหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะในเรื่องของการเดินทางของการทำงานในการอธิษฐานจิตขอให้มีหน้าที่การงานทำอะไรลักษณะเหล่านี้เป็นต้นนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็คือเหรียญหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะที่เป็น เหรียญของกรม จัดสร้างโดยกรมวิทยาศาสตร์นะคะทหารบกนะในการจัดสร้างขึ้นวันนี้อาจารย์ได้มาสี่เหรียญสวยๆกริบๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะแบ่งปันกันจ้า